ก็ต้องขอกราบสวัสดีนะคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็มาอยู่ กับผมนะมิสเตอร์ดีมอนคนเดิมนะฮะเพิ่มเติมคือผมกลับมาแล้วนะฮะสำหรับการเล่นเกม Minecraft นะครับ ก็หลังจากที่ห่างหายกันไปนานนะสำหรับเกมนี้นะครับ ก็จะ กลับมา cast แล้วนะฮะเนื่องจาก ติดเกม Crazy Action งอมแงมเลยนะฮะจน ไม่ได้เล่นเกมนี้เลยนะครับ ก็ไม่ได้เล่นเกมนี้มาเป็นเวลาค่อนข้างนานเลย นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะฮะผมก็จะมา สอนนะวิธีการทำระเบิด C4 นะฮะเป็นระเบิดจับเวลานะฮะก็แบบ ผมตั้งเวลาไว้ให้มันระเบิดตอนเย็นอย่างนี้นะครับ ก็พอถึงตอนเย็นปุ๊บมันก็จะทำงานเลยนะนั่นคือมันจะระเบิดเลย นะครับ ก็ก่อนที่จะไปรับชมนะรบกวนทุกท่านที่จะกดไลค์นะครับกด Subscribe และแชร์ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจ ให้ผมได้ทำคลิปต่อๆไปนะฮะ ก็วิธีแรกนะครับ ให้เรานำบล็อกอะไรก็ได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นบล็อกดินบล็อกหินบล็อกเหล็กบล็อกทรายบล็อกอะไรก็ได้นะฮะ วางไว้หนึ่งบล็อกนะฮะวางไว้ข้างหน้าหนึ่งบล็อกนะครับ แล้วให้เอา Daylight Sensor นะฮะหรือ Power เขาเรียกว่าอะไร Solar Cell นะ แผ่นโซลาร์เซลล์นะครับ วางปุ๊บมันจะเป็นสีเหลือง ตรงนี้นะมันจะเป็นสีเหลืองนะให้เราจิ้มไปหนึ่งทีให้มันเป็นสีม่วงนะฮะ อันนี้สมมติผมจะตั้งให้มันระเบิดตอนมืดนะครับ ก็ตั้งเป็นสีม่วงนะฮะถ้าอยากให้มันระเบิดตอนเช้านะก็ให้ตั้งเป็นสีเหลืองนะครับ ผมอยากให้มันระเบิดตอนมืด ก็ ตั้งเป็นสี ม่วงนะฮะเสร็จแล้วให้ตีบล็อกข้างล่างออกนะแล้วใส่ TNT ไปนะครับ แล้วก็ what the fuck ผิดพลาดนะฮะ ผมขอปรับเวลาก่อน เมื่อกี้ผิดพลาดนะครับ นี่ปุ๊บนี่ เห็นไหมฮะนี่ ไม่ใช่ เริ่มแต่แรกเลยนะครับ นี่ปุ๊บแบบนี้นะครับปุ๊บปุ๊บ ก็ปุ๊บวาง TNT นะฮะ เสร็จแล้วนะให้เราเอา item frame นะฮะวางปุ๊บแล้วก็เอานาฬิกาใส่ลงไปนะครับ แค่นี้นะครับก็ได้ระเบิด C4 มาแล้วนะฮะในฉบับของผมนะครับ ก็เรามาดูผลการ ทำงานของมันเลยดีกว่านะครับ ปุ๊บ พอตอนมืดก็จะทำงานนะปุ๊บ ตูม ก็แบบนี้นะเป็นระเบิดที่แบบสุดยอดมากเลยนะสามารถจับเวลาได้ นะครับ ก็ยังไง ก็เป็นว่าสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะฮะถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับพูดไปแล้วเนี่ยจะพูดอีกทำไม ก็ไว้เจอกันสำหรับคลิปหน้านะฮะสวัสดีครับ